กระทบต่อฮวงจุ้ยหรือว่าระบบนิเวศของสื่อ หน้าตามันเปลี่ยนไปเยอะนะครับ มีเปลี่ยนไป 2-3 อย่าง อย่างแรกอย่างที่บอกว่าคนย้ายจากสื่อที่เป็นสื่อสิ่งพิมพ์ ย้ายไปนิวมีเดียแล้ว และตัวนี้แหละครับจะมีผลสำคัญต่อวิธีที่เราต้องมีปฏิสัมพันธ์กับสื่อในเรื่องของการเฝ้าระวังสื่อนะครับ อันที่สองแม้กระทั่งทีวีซึ่งเป็นเจ้ายุทธจักรอยู่ ถ้ามองในระยะยาว เช่นมอง 5 ปีขึ้นไปนะครับ ทีวีที่เป็นฟรีทีวีลดความสำคัญลงมากพอสมควร ยกตัวอย่างนะครับ ในช่วงเวลา 6 โมงถึง 6 โมงเช้าจนถึง 6 ทุ่มนะฮะถึงเที่ยงคืน แต่เดิมนะครับเมื่อปี 07 นะครับ คือประมาณ 5 ปี 3-4 ปีที่แล้วนี่นะครับ เรตติ้งของทีวีอยู่ที่ 12.3% คือคน100 คนดูทีวี 12% 12.3% ในปี 07 นะครับ พอมาถึงปีต้นปีนี้นะครับ เหลืออยู่แค่ 11.1% อันนี้คือเรตติ้งเอาทุกช่องรวมกันนะครับ 3 5 7 9 11 แล้วก็ไทย PBS รวมเข้าไปด้วยกัน ลดลง ที่ยังเหนียวอยู่เหลืออยู่ตัวเดียวด่านสุดท้ายของทีวี คือเวลาที่เป็น prime time prime time หลังข่าวก็คือ 20 นาฬิกา 15 นาทีถึง 22 นาฬิกา 30 นาที ตัวนี้เรตติ้งในระยะ 4-5 ปีที่ผ่านมาก็ลดแต่ว่าลดช้ากว่าตัวภาพเรตติ้งของทีวีโดยรวมนะครับลดจาก 26.2% นะครับเหลือ 25.3 ละครหลังข่าวยังเป็นแชมเปี้ยนอยู่ ยังมีคนไปเกาะฟรีทีวีอยู่ แต่ถ้าไปดูระยะเวลาที่คนดูฟรีทีวีโดยรวมลดลง และพื้นที่ของเวลานอกจาก prime time ฟรีทีวีถูกทีวีดาวเทียมกับเคเบิลทีวีแย่งชิงไปเรียบร้อยแล้ว คนดูที่ดูทีวีดูผ่านเคเบิลกับดูผ่านดาวเทียมเป็นตัวหลัก วิทยุ listening ship ของวิทยุซึ่งมันมี survey อยู่ไม่เยอะ แต่ในกรุงเทพเห็นแล้วว่าลดลงลดลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นโจทย์ใหญ่ที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือเราจะไปเกี่ยวข้องกับการปฏิรูปสื่อจะเฝ้าระวังสื่อก็คือสื่อเป็นของที่ไม่หยุดนิ่ง โครงสร้างสื่อมีการเปลี่ยนเร็วมากนะครับ โครงสร้างส่วนหนึ่งเปลี่ยนจากเทคโนโลยีอย่างที่ได้พูดไว้ แต่อีกส่วนหนึ่งการเกิดขึ้นของเคเบิลทีวีก็ดีทีวีดาวเทียม IPTV พวกนี้เกิดจากกฎกติกาของรัฐด้วย และเป็นส่วนของพลังการปฏิรูปที่ผ่านมาก็คือ การออกกฎหมายการประกอบกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์ 2551 ที่ทำให้ระบบเคเบิลซึ่งแต่เดิมประกอบการยากมาก เดี๋ยวนี้ประกอบการได้มีโฆษณาได้ทำให้เกิดการเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ นั่นคือส่วนของการปฏิรูปโครงสร้างซึ่งไปเร็ว มีอีกส่วนหนึ่งของการปฏิรูปที่ไปช้ากว่าก็คือส่วนของการปฏิรูปด้านเนื้อหานะครับและส่วนนี้เองเป็นส่วนที่ทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้ง ในประเทศที่ผ่านมาแต่ดีเบตหรือว่าข้อถกเถียงที่เราควรจะถกเถียงกันไม่ใช่แปลว่าเราจะปฏิรูปเนื้อหาแล้วไม่เอาโครงสร้าง หรือปฏิรูปโครงสร้างแล้วไม่เอาเนื้อหา การมองทั้งระบบไม่ใช่การเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งว่าเอาตัวนั้นมากเอาตัวนี้น้อยเพียงแต่ว่าการปฏิรูปโครงสร้างที่ผ่านมาได้เปลี่ยนโครงสร้างตลาดสื่อทำให้เกิดการแข่งขันเป็นธรรมอย่างที่อาจารย์ปุ๋ยพูด ว่ากสทช.ควรจะทำให้เกิดการแข่งขันเป็นธรรมกฎกติกาของวันนี้กับ5ปีที่แล้วนี่เปลี่ยนไปเยอะมากแล้ว นะครับแค่เคเบิลทีวีโฆษณาได้ชั่วโมงหนึ่ง6นาที เป็นพัฒนาการก้าวใหญ่มากแล้วนะครับและจึงทำให้เกิดช่องทางต่างๆมากมายมหาศาลมี diversity มีความหลากหลายเกิดขึ้น ถามว่ายังเท่าเทียมกันสมบูรณ์แบบหรือไม่ก็ยังนะครับถ้ามองในมุมเคเบิลกับดาวเทียมเขาก็อยากโฆษณาได้12นาทีเหมือนกับฟรีทีวีทั่วไป มันยังมีความเหลื่อมล้ำมีอะไรกันอยู่แต่มันแตกต่างจาก5ปีที่แล้วมาเยอะพอสมควรนะครับ ถ้ามาดูว่าอะไรคือ agenda ที่ควรจะปฏิรูปกันต่อไปนะครับตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าสะท้อนความคิดของคนในแวดวงสื่อ ซึ่งก็ไม่ได้มีเป็น เนื้อหนึ่งเนื้อเดียวกันคนในแวดวงสื่อก็มองโจทย์การปฏิรูปแตกต่างกัน มีตั้งแต่พูดว่า ไม่ต้องมาปฏิรูปสื่อสื่อปฏิรูปตัวเองอยู่แล้วทุกวี่ทุกวัน มุมนี้ก็มีหรือไม่ต้องไปปฏิรูปสื่อ ไปปฏิรูปการศึกษาดีกว่ามุมอย่างนี้ก็มี แต่ถ้าไปดูวงการวิชาชีพสื่อนะครับซึ่งรวมตัวกัน แล้วมีน่าจะเป็นตัวแทนของวิชาชีพสื่อได้ดีพอสมควรมีตัวแทนจากสภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาติสภาวิชาชีพข่าววิทยุโทรทัศน์ไทยสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์ สมาคม นักข่าววิทยุโทรทัศน์ไทย และสมาคมเคเบิล ในภูมิภาคนะครับมารวมตัวกันและประชุมกัน ออกแถลงการออกมา9ข้อตัวนี้บอกโรดแมปของการปฏิรูป ได้ดีพอสมควรแม้ในบางเรื่องยังขาดรูปธรรมอยู่ผมจะขอ หยิบยกขึ้นมาเล่าสู่กันฟังและขอวิพากษ์วิจารณ์และขอเสนอแนวความคิดไปพร้อมกันด้วยนะครับ9ข้อนั้นข้อแรกนะครับก็คือ คาดหวังให้ภาครัฐให้รัฐเร่งรัดนะครับการปฏิรูปสื่อภาครัฐโดยเฉพาะช่อง 11 สทท 11 ให้ทำช่อง 11 ออกมาให้เป็น หน่วยงานองค์กรมหาชนตามข้อเสนอของคณะกรรมการปฏิรูปสื่อภาครัฐที่อาจารย์ปุยก็อยู่และผมก็อยู่ในเป็นกรรมการด้วยตัวนี้ก็เป็นโจทย์ที่ชี้ว่าสูตรปฏิรูปโครงสร้างแม้จะไปไกลแล้วก็ยังไม่เสร็จนะครับ ยังมีสื่อภาครัฐที่ มีอิทธิพล ต่อ บรรยากาศทางการเมืองมีอิทธิพลต่อ ความปรองดองสมานฉันท์มีอิทธิพลต่อการสร้างสมดุลของระบบสื่อที่ยังไม่ถูกแก้ปัญหาตัวนี้เป็นโจทย์ที่ค้างอยู่ ข้อเสนอของวงการวิชาชีพสื่อก็คือให้เร่งรัดการปฏิรูปสื่อช่อง 11 ข้อเสนอแบบนี้ก็เหมือนข้อเสนอที่บอกเอาลูกกระพรวนไปผูกคอแมว รัฐได้ประโยชน์จากช่อง 11 ที่เป็นอย่างนี้อยู่คำถามก็คือทำอย่างไร รัฐจึงจะปฏิรูปช่อง 11 คำตอบก็คือในภาวะที่การเมือง นิ่ง รัฐสามารถกุมสภาพการนำไว้ได้ รัฐจะไม่มีทางไม่มีแรงจูงใจนะครับที่จะเปลี่ยน สื่อที่เป็นเครื่องมือของรัฐไปเป็นสื่อที่เป็นมีความสมดุลมากยิ่งขึ้น รัฐก็จะเลือกใช้ แม้จะเริ่มปล่อยออกมาบ้างนะครับอย่างตัวอย่างที่เห็นก็คือ เอาพันธมิตรไปออกทีวีด้วยเมื่อวานนี้วันก่อนนี้ใช่ไหมครับหรือ จะเปิดโอกาสให้วิปฝ่ายค้านมาออกทีวีด้วยแต่ของพวกนี้ยังแตกต่างกันมากกับสิ่งที่นายกรัฐมนตรีเคยพูดไว้ตอนรับตำแหน่งใหม่ๆการจะปฏิรูปช่อง 11 จะเกิดขึ้นในจังหวะไหนได้อย่างไรผมเชื่อว่าจะเกิดขึ้นถ้าจะเกิดนะครับหรือคือโอกาสเกิดไม่เกิดมันก็มีมากพอๆกันแต่ถ้าจะเกิดมันจะเกิดขึ้นในช่วงที่ พรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นแกนนำแล้วก็รู้ว่า แล้วก็เป็น มีรัฐมนตรีที่ดูแลสื่อช่อง 11 อยู่ รู้ว่าถ้าเกิดการเลือกตั้งครั้งใหม่อาจจะไม่กลับมาจังหวะแบบนั้นเนี่ยการปฏิรูปช่อง 11 อาจจะเกิดขึ้นก็ได้เพราะถ้าปฏิรูป ช่อง 11 ออกจากการเมืองมีกลไกตรวจสอบถ่วงดุลโอกาสที่ช่อง 11 จะถูกใช้เป็นเครื่องมือของรัฐบาลใหม่ที่เข้ามา ก็จะน้อยลงเมื่อเทียบกับไม่ปฏิรูป เพราะฉะนั้นโจทย์ตรงนี้ยังค้างอยู่นะครับและเป็นเรื่องที่ ภาคประชาสังคมและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องการปฏิรูปสื่อควรจะร่วมกันเรียกร้องต่อไปด้วยนะครับ อันที่สองนะครับสภาวิชาชีพสื่อทั้งหลายนะครับองค์กรวิชาชีพสื่อได้เรียกร้องให้มีการกำหนดคำว่าสื่อมวลชนที่สมควรได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญ เพราะที่ผ่านมาเกิดข้อ วิพากษ์วิจารณ์ว่าสื่อที่ทำให้เกิดความรุนแรงนั้นตกลงเป็นสื่อมวลชนตามความหมายสื่อมวลชนหรือไม่หรือเป็นเพียงเครื่องมือในการ โฆษณาชวนเชื่อนะครับซึ่ง ถ้าไปดูรัฐธรรมนูญนะครับมาตรา 47 ก็กำหนดไว้ว่าสื่อมวลชนที่จะรับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญก็คือสื่อมวลชนที่ปฏิบัติตามข้อบังคับด้านจริยธรรม เพราะฉะนั้น keyword จึงตกมาอยู่เรื่องของข้อบังคับด้านจริยธรรม และข้อบังคับด้านจริยธรรมนั้นถ้าไปดูกฎหมายการประกอบกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์ 2551 การทำข้อบังคับด้านจริยธรรมจะเป็นการทำโดยสภาวิชาชีพของสื่อ หรือสมาคมวิชาชีพของสื่อที่รวมตัวกัน เพราะฉะนั้นโจทย์นี้จะผูกเข้าด้วยกันนะครับไม่ใช่โจทย์ที่วิชาชีพจะไปโยนให้รัฐว่าให้รัฐเอาไปทำแยกว่าอะไรคือสื่ออะไรไม่ใช่สื่อแต่เป็นหน้าที่ของสภาวิชาชีพสื่อต่างๆต้องทำกันนะครับ เรื่องที่3เป็นเรื่องที่ รัฐสภานะครับควรจะเร่งรัดร่างพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ให้ออกมาให้เร็วซึ่งตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนที่จะต้องเข้าสภาคาดว่าจะ หลังกฎหมายงบประมาณผ่านสภานะครับอาจจะเป็นช่วงสัปดาห์ที่3ของเดือนสิงหาคมนี้กฎหมายนี้ก็จะเข้าสู่สภากฎหมายนี้ก็จะไม่มีเนื้อหาที่อาจารย์ปุยคาดหวังให้เห็นในสไลด์สุดท้ายนะฮะจะให้มีองค์กรผู้บริโภคสื่อ คือกฎหมายของกสทช.เป็นกฎหมายซี่ของภาครัฐนะครับถ้าจะมีกลไกคุ้มครองผู้บริโภคก็คือกลไกของรัฐ ยกตัวอย่างเป็นรูปธรรมก็จะคล้ายกับ สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคด้านกิจการโทรคมนาคมสบท ของที่คุณหมอประวิตร ลี้สถาพรวงศาเป็นคนดูแลอยู่ ก็จะมีองค์กรแบบนั้นขึ้นมาแต่ว่ามาดูแลในเรื่องของสื่อ วิทยุและโทรทัศน์ด้วยนอกเหนือจากโทรคมนาคมถ้าจะมีก็จะออกลูกไปแบบนั้นจะไม่ใช่องค์กรอิสระองค์กรอิสระต้องเป็นอีกกลไกหนึ่งต่างหากนะครับ ส่วนกฎหมายอีกฉบับหนึ่งที่อาจารย์ปุยคาดหวังคือกฎหมายกองทุนบอกว่าจะทันปีนี้ไม่ทันเด็ดขาดเลยครับ เอาแค่กฎหมายองค์กรจัดสรรคลื่นให้ทันนี่ก็ถือว่าบุญถมแล้ว นะครับกฎหมายของอาจารย์ยัง อยู่ในกฤษฎีกาอยู่เลยนะครับยังเพิ่งท้อง1 เดือน2 เดือน <laughs> ยังไม่คลอดปีนี้เด็ดขาดนะครับฟันธงได้ก็แต่ต้องช่วยกันลุ้นนะครับ ก็เป็นกฎหมายที่สำคัญอีกกฎหมายหนึ่ง เรื่องที่4นะครับ มีข้อเรียกร้องจากองค์กรวิชาชีพสื่อบอกว่าในระหว่างที่ยังไม่มีกสทช.ให้กทช.เร่งกำกับดูแลสถานีวิทยุชุมชนโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมและเคเบิลทีวีนะครับนั่นก็คือเป็นเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายที่มีอยู่แล้วคือกฎหมายการประกอบกิจการโจทย์ปฏิรูปข้อนี้ก็คือกลไกกฎหมายมีอยู่แล้วทำอย่างไรให้ผู้รักษากฎหมายตอนนี้ไม่มีตัวจริงมีแต่ตัวสำรองคือกทช.ให้กทช.บังคับใช้กฎหมาย ก็มีความพยายามที่เริ่มเห็นการบังคับใช้กฎหมายเกิดขึ้นบ้างในเรื่องของวิทยุชุมชนนะครับอันนี้ก็คงเป็นประเด็นที่ ติดตามกันต่อไปแต่ประเด็นก็จะกลับเข้ามา เชื่อมโยง กับประเด็นที่พูดมาอีกนะครับก็คือเรื่องของการที่ จะไป คือมันจะมี2ระดับถ้าอะไรทำผิดกฎหมายชัดเจนกทช.ก็เข้าไปปิด นะครับกฎหมายห้ามทำอย่างนี้แล้วไปทำก็ไปปิดเช่นวิทยุชุมชนตั้งเสาอากาศสูงเกินไปอะไรอย่างนี้นะฮะ ถ้าเกินก็เข้าไปปิดแต่ถ้าเป็นเรื่อง ที่มันเป็นพรมแดนระหว่างส่วนที่เป็นกฎหมายกับส่วนที่เป็นเรื่องของวิชาชีพส่วนนี้จะมีความยุ่งยากส่วนที่ว่าก็คือก็จะกลับไปสู่เรื่องของ กลไกตามรัฐธรรมนูญมาตรา 47 ที่บอกว่า สื่อมวลชนที่จะได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญก็คือสื่อมวลชนที่มี การปฏิบัติตามข้อกำหนดด้านจริยธรรมมันจะกลับไปลูกนั้นอีกเพราะฉะนั้นตัวนั้นอย่างที่ผมจะเรียนให้ทราบต่อไปก็คือ เรื่องของการกำหนดข้อบังคับด้านจริยธรรมและการกำกับดูแลของวงการสื่อจะเป็นหัวใจ ในการปฏิรูปสื่อรอบใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะครับ เช่นเดียวกับข้อ 5 นะครับของ ข้อเสนอขององค์กรวิชาชีพที่บอกว่าสื่อทุกสาขาต้องปฏิบัติตามกรอบด้านจริยธรรม และวงการวิชาชีพจะยกระดับ การกำกับดูแลตนเอง อันนี้เป็นครั้งแรกๆนะครับที่สภาวิชาชีพด้านต่างๆ โดยเฉพาะสภาวิชาชีพสภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาติและสภาวิชาชีพข่าววิทยุโทรทัศน์ไทย ออกมาบอกว่ากลไกการกำกับดูแลตัวเองที่เป็นอยู่ปัจจุบันอาจจะไม่พอเพียงในการกำกับดูแลสื่อ และถ้าเราเอาภาพที่ผมเล่ามาตอนต้นก็คือภาพของการที่สื่อหนังสือพิมพ์ลดความสำคัญลงไปสื่อวิทยุโทรทัศน์ย้ายไปสู่วิทยุโทรทัศน์ที่เป็นเคเบิลไปเป็นดาวเทียมและเกิดสื่อใหม่อินเทอร์เน็ตเกิดขึ้นมา เราก็จะเห็นว่าแม้วงการวิชาชีพจะลงแรงกับการกำกับดูแลตนเองให้ดีขึ้นแต่ถ้าขอบเขตการกำกับดูแลยังอยู่เฉพาะหนังสือพิมพ์อยู่เฉพาะวิทยุและโทรทัศน์และกรณีของสภาวิชาชีพข่าววิทยุโทรทัศน์ไทยนั้น สมาชิก ถ้าจำไม่ผิด 11 องค์กรนั้นไม่ได้มีเคเบิลทีวีหรือทีวีดาวเทียมอยู่ ก็แปลว่า ถ้าต่อให้หน่วยงานทั้งสองแห่งจับมือกัน แต่ถ้ายังขาด ส่วนที่เหลือขาดเคเบิลขาดดาวเทียมขาดอินเทอร์เน็ตการกำกับดูแล จะค่อยๆ แหว่งไปแหว่งไปแหว่งไปเรื่อยๆส่วนที่ใหญ่และกำลังโตไม่ถูกกำกับดูแลอันนี้ก็จะเป็นโจทย์ใหญ่เพราะฉะนั้นในระยะยาว การกำกับดูแลตัวเองของสื่อต้องไปให้ไกลถึง สื่อมวลชนทุกแขนง ในระยะยาวอาจจะต้องมีการตั้งสภาวิชาชีพสื่อสารมวลชน ขึ้นมาเป็นองค์กรหนึ่ง ถ้ายังไม่ไปตรงนั้นก็ต้องมีสภาวิชาชีพแต่ละส่วนแต่ละส่วนเกิดขึ้นมาก่อนเช่นสภาวิชาชีพด้านเว็บซึ่งก็มีนะครับแต่ยังอาจจะขาดความเข้มแข็งไปบ้างสภาวิชาชีพผู้ดูแลเว็บไทยอย่างนี้เป็นต้นก็เกิดขึ้นมาแล้วมันก็ต้องมีหน่วยงานแบบเดียวกันกับเคเบิลหรือ satellite ไปด้วย แล้วมันก็จะเกิดปัญหาถ้าเกิดมีหลายๆองค์กรอยู่แยกกันปัญหาที่ว่ายกตัวอย่างเช่น เนื้อหาของสื่ออันเดียวกันอันนึงตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ อันนึงตีพิมพ์ในเว็บไซต์ คนในวงการ เมื่อมีข้อขัดแย้งเกิดขึ้นมีคนไปร้องเรียนสภาหนังสือพิมพ์อาจจะตัดสินว่าเนื้อหาในหนังสือพิมพ์นั้น สอดคล้องกับข้อบังคับด้านจริยธรรมอยู่แล้วก็ได้แต่ สภาวิชาชีพด้านเว็บอาจจะบอกไม่สอดคล้องก็ได้ ถ้าเป็นอย่างนี้ความลักลั่นจะเกิดขึ้น ในระยะยาวผมจึงคิดว่าน่าจะเลี่ยงยากที่จะต้องมี สภาองค์กรวิชาชีพที่ดูแลสื่อทั้งระบบนะครับ ข้อ 6 นะครับ ก็คือ รัฐบังคับให้ กฎการบังคับใช้กฎหมายต่างๆนะครับรวมทั้งกฎหมายหมิ่นประมาทเป็นไปตามเจตนารมณ์อันนี้